อันนี้ไม่เอาหอยแครงนะไม่ต้องตกใจนะไม่เอาอะไรน้องฝนก็จะเพิ่มบางอย่างให้นะฝนนะ นี่นะดูที่หนาๆนะแซลมอนนะ หม้อเล็กไม่ทันแล้วนะ นี่นะน้ำตาลเคี่ยวสูตรพิเศษนะ นี่น้ำมะนาวสดแท้100%นะกลิ่นหอม คนทำมะนาวนี่ร้องไห้นะแต่ละวัน
หนุ่มเมืองชล Channel YouTube สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่ร้านสวยแซ่บซิ่งนะ ที่เก่านะนี่นะ คนรอกันเยอะเลยนะ กระแสกำลังมาแรงเลยนะ ร้านน้องฝนนะ เดี๋ยวไปดูวัตถุดิบ และเมนูในร้านกันนะครับ นี่เป็นเมนูทางร้านนะนี่นะ ยำ5ไข่200นะ1ไข่100 2ไข่150 3ไข่180แต่แนะนำให้กิน5ไข่นะ200 บาทนะครับ นี่เป็นเบอร์โทรทางร้านนะ นี่นะ ตามนี้เลยนะ รับออเดอร์ 4:30 นะ ออเดอร์ทางเพจ 5 โมงนะ เดี๋ยวไปทักทายน้องฝนกันนะครับ น้องฝนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่นะ
พร้อมเพย์เบอร์นี้เลยครับ
วันนี้ค่อยมีแรงขึ้นมาหน่อย
<laughs> มีแรงขึ้นมาหน่อยนะ
ไข่ปลาหมึกไข่แดงเค็ม
ดูสั่งเต็มเลยนะนู่นนะ
วันนี้ไปเร็วค่ะ40แล้ว
ออกมาเร็วอ่ะวันนี้
ของพี่คิวที่39ยกรถปลาร้าอย่างเดียวเรียบร้อยแล้วครับ
เร็วไหมก็ ปกติอะค่ะพี่ แต่วันนี้ทำไมรู้สึกว่าตัวเอง speed ไป
อันนี้ใช่ป่ะนะ
<laughs>
อยากจะเคลียร์บิลให้ได้ไวที่สุดเพื่อลูกค้าที่มา
39ยกรถอันนี้เนาะ เดี๋ยวเขามา
มา
ทีหลัง
เอาครับ
ไกล
จะได้เลย
ไปแล้วนะคะคิวที่27
โทรแล้วแม่
27เอาให้ลูกค้าหรือยัง
เอามาแล้วค่ะ
โอเค
โอนเรียบร้อยแล้วนะคะ
ครับผม
จ้า ขอบคุณนะคะพี่
29 350พี่
นี่เดี๋ยว
แล้วก็ของพี่คิวที่
27 พี่เขาโอนวัดดูหน่อย
27 เรียบร้อยครับผม
ขอบคุณค่ะ เอาขึ้นบินใหม่เลย
หอมเทเลยนะ
ตอนนี้ถึง
ถึง 40แล้วค่ะ
40แล้วค่ะ
ฝนหอมเทเลยนะ
จ้าเทเลย
ค่ะ
พี่สั่งได้เลยนะบินตอนนี้ถึง40แล้ว
ขอน้องฝนเปลี่ยนถุงมือกันนะ
ขอเบอร์โทรด้วยนะครับ ฮัลโหลจ้า
เขียนตรงนี้ก็ได้
ใช่ครับ ไม่ได้ครับพี่
เมื่อคืนดึกเลยพี่
ยังไม่เต็มครับผม
อะไรดึก ทำอะไรกัน ขอสัมภาษณ์นะ
ใช่
อ่า
แบบหมดแรงเลย
ถ้า ของพี่ถ้าออเดอร์ไว้จะเป็นคิวที่66ครับผม
เห็นพี่หนุ่มก็เลยปล่อยให้น้องๆเขาเลยเมื่อคืน
ถ้าเสร็จแล้วเดี๋ยวโทรบอกครับ
อะไรนะ
บอกพี่หนุ่มถอยแล้วให้น้องๆเขาเลยเพราะเราอยู่กัน
นานครับพี่เพราะว่าจริงๆแล้ว
ใช่ใช่อยู่กันตลอด
ใช่แม่ถือไว้ให้หนูเอาไว้ให้น้องต่อ
ตอนนี้หนูจะรับแต่หน้าร้านแล้ว
คิวที่ 36ค่ะ
เอาอะไรครับผมถ้าทำจะเป็น66ครับผม
อันนี้เป็นยำอะไรครับ
แซลมอนอย่างเดียว
แซลมอน
เอาลูก
ชิ้นโตๆเลยนะนี่นะ
เคี้ยวเลยค่ะกรุบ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 เลย3ไข่ ไข่ปูหมึกแดงเค็ม
ปลาร้าไหมครับ
คิวที่37ค่ะ
น้องสองแปลบินมายื่นหนูรับคือค่าประมาณ
ค่ะอยู่ไหมคะ คิวที่36ได้แล้วค่ะ
โอ้ หมึก
จ้า
ไข่ใหญ่ๆเลยนะ
เสร็จแล้ว
เล็กๆไม่ใหญ่ๆเอานะน้องฝนบอก
ค่ะ
คัดสรรวัตถุดิบมา
สั่งไว้หรือยังครับ
มาแล้ว
แบบมีคุณภาพเลยนะ
อ๋อสแกนเลยค่ะโทษนะคะ
3ไข่180 นะ
เอาลูก 3ไข่มาแล้ว
แต่ถ้าเป็นพี่หนุ่มนะพี่หนุ่มจะกิน5 ไข่
ถ้าเสร็จแล้วเดี๋ยวผมโทรบอกเบอร์นี้
5ไข่200
คุ้มกว่าเนาะพี่เนาะ
คุ้มกว่า3ไข่180
ตามโอเคครับ
ไม่กินแล้วก็เขี่ยออกครับอันไหนไม่กิน
ใช่ถูกต้อง ต่อไปมาเลย
เหนื่อยไหมหนู
วันนี้ชิวๆอยู่พี่หนุ่ม
พอ
นะนี่ขึ้นบินนะ ทั้งหมดนี่บินนะ
37อยู่ไหมคะ37อยู่ไหมคะ
เตรียมเครื่องมาอย่างนี้ไม่ต้องสงสัยนะ ไม่ต้องสงสัยนะเมนูอะไรนะ ยกรถ400 บาทนะใช่ไหมครับ
ใช่แล้วครับ
นี่นะมาจนรู้แล้ว <laughs> เดี๋ยวนี้ดูจากการเตรียมเครื่องก็รู้เลยนะ เพราะมีอะไรในร้านน้องฝนจะขนมาใส่ให้หมดนะ ก็เลยรู้ครับ
ในช่วงการเตรียมของแล้วก็ปึ๊บ
<laughs>
อันนี้คือ คิวที่40อยู่ไหมคะ 37ได้แล้วค่ะ
38ครับ
อันนี้40
วันนี้เพิ่มมากี่คิวแล้วครับน้องวัด
ตอนนี้หนู วันนี้เพิ่มไปถึง70ครับผมแต่70วันนี้ไม่น่าจะหยุดครับน่าจะไปได้เรื่อยๆครับ
วัตถุดิบเตรียมมาเยอะอยู่เนาะ
ใช่ครับ
ใช่เอามาเหรอ ทำไม
ของพี่เบอร์ที่38แซลมอนอย่างเดียวปลาร้าเรียบร้อยแล้วครับ
เดี๋ยวมาดูยกรถนะยกรถ
ขอเบอร์ด้วยครับ
คิวที่40ได้แล้วค่ะ โอเคค่ะ
5
4 3 ตัว
4 4 4ของพี่คิวที่66แซลมอนไม่ปลาร้าแต่5ไข่ปลาร้านะ
อันนี้กำลังเตรียมของยกรถอยู่นะ
อ่ะ38เดี๋ยวมาครับ
เอาหรอ
นี่เป็นปูม้านะ ปูม้ากุ้งนะ
ร้านวอร้านมะพร้าว
ฮัลโหลครับ จ้า
มาแล้วนะยกรถนะ
ของพี่สุแมงสองไข่ไข่แมงดาไข่ปูปลาร้าไหมครับ จ้า
ลองเปิดแล้วก็ฮอ
แซลมอนปลาร้าไหมครับ จ้า จ้า
ไม่ไข่เค็มเจ้าหนึ่งแล้วก็ไม่ไข่
กุ้งดองน้ำปลาปลาร้าไหมครับ จ้า
แล้วนี่เลิกงาน
เบอร์โทรครับ094บอกได้เลยครับพี่087ครับผม094087อีกรอบหนึ่งครับพี่
อยู่บนสะพานนี่ เดินสวน
จ้า087 942 9494โอเคเสร็จแล้วเดี๋ยวโทรบอกครับผม
วันนี้ผมยกรถนะ400 บาทนะ
ถ้า60ขึ้นไปน่าจะประมาณชั่วโมงเกือบชั่วโมงกว่าๆครับพี่ชั่วโมงครึ่ง ครับผม ครับ
ไม่เอาแดง อันนี้ไม่เอาแดงเค็ม
คิวที่43ค่ะ
อันนี้ไม่เอาหอยแครง
อันนี้ไม่เอาหอยแครงนะไม่ต้องตกใจนะไม่เอาอะไรน้องฝนก็จะเพิ่ม บางอย่างให้นะฝนนะ
ใช่ครับ
ของพี่คิวเท่าไหร่คะ42อันนี้
ใช่แล้ว
นี่นะ ดูชิ้นหนาๆนะแซลมอนนะ
มีแต่ช้อนค่ะ ไม่เอาแดงเค็ม
400นะจุกๆเลยนะ
ไม่เอาไข่แมงดาแล้วก็ไม่เอาไข่แครง แต่ร้านนี้ปกติ
ของพี่43ยกรสปลาร้าเผ็ดกลางเรียบร้อยแล้วครับ จ้า
ปีใหม่ไปเที่ยวไหนครับพี่
หลังปีใหม่ครับ
อ๋อไปหลังปีใหม่เลยครับ
ใช่
ประจวบครับหลังปีใหม่ปีใหม่อยู่กับน้องฝนก่อน
โอ้
โอเคค่ะ
หลังปีใหม่นี่บุกประจวบนะ
โอเค
เราจะไปกัน3ช่องนะตลอดถ่ายคลิปปักหลัก Channel นะหนุ่มเมืองชล Channel นะ เราจะไปประจวบกันนะ
พริกหนึ่งไม่
อันนี้เป็นยำอะไรครับน้องฝน
อันนี้เป็น5ไข่
5ไข่มาอีกแล้วนะ
ของพี่คิวที่45ยกรสปลาร้าเผ็ดน้อยเรียบร้อยแล้วครับ
บวกแซลมอน
โอเคครับพี่มาหน้าร้านบอกคิวได้45เลยนะครับ จ้าสวัสดีครับ
ดูน้องฝนใส่ไข่
อันนี้ 5ไข่ บวกแซลมอนลูกค้าขอหอมน้อยนะคะ
5 ไข่บวกแซลมอน
ลูกค้าไม่ชอบหอมนะคะแต่ลูกค้าชอบโดนหอมมากกว่าค่ะ
อุ๊ยน้องฝนทำไมพูดอย่างนั้นน่ะ
ตอนบอกรอคุณยา รอคุณยายอยู่ค่ะรอสักครู่นะคุณยาย
รู้ได้ไงว่าลูกค้าชอบโดนหอม
เอาก็ลูกค้าบอกว่า หอมน้อย
หอมน้อย
พี่ขอหอมน้อยไม่เป็นไรถ้างั้นพี่หอม
ฮัลโหลครับ
นะ5ไข่บวกแซลมอนนะเท่าไหร่นะน้องฝน
เปิดครับพี่ออเดอร์ได้เลยครับ
อันนี้แซลมอน120 แซลมอนชุดหนึ่งนี่จะ 120ก็จะเพิ่มแค่90
ก่อนถึงคาเฟ่ออนสะพานครับพี่
บาท
นี่นะ
ใช่ค่ะใช
ดูชิ้นนี่
่
ใช่ใช่วนเลยวงเวียนวงเวียน
จะจุกไปไหนเนี่ย
วงเวียนเรือใบ วงเวียนปลาฉลามแล้วพี่ก็ขี่ตรงขึ้นมา
จุกกับพี่หนุ่มนี่แหละค่ะ จุกนี่แหละค่ะจุกตลอดเลย จนลูกค้าติดกันไปแล้วจุกจุก
ลูกค้าติดไปหมดแล้ว
จุกจุกไปเลย ห้าไข่ปกติ
44อยู่ไหมคะ
มาแล้ว
44โอ้เหรอ อ๋อ นี่แหละ ฮัลโหลครับ ขายครับพี่เอาอะไรครับ ก่อนถึงคาเฟ่ออนสะพานค่ะ จ้า จองได้เลยครับพี่บอกได้เลยครับ ใช่ครับผม บอกได้เลย บอกตอนนี้เลยก็ได้พี่ถ้าบอกตอนนี้ได้คิวแน่นอนครับผม
44ได้แล้วค่ะ โอเคค่ะ
อ๋อโอเคได้ครับ
ไม่นะไอ้นี่นะ
กุ้งดองเบียร์นิดนึงนะ ไม่ใช่นะปู
อันนี้หรอเรียบร้อย เนี่ยค่ะเราจะน้ำยำ
อ้าวไม่ติดเลย
อนุญาตโปรยน้ำตาลสักครู่
หม้อเล็กไม่ทันแล้วนะ
ไม่ทันค่ะไม่งั้นเดี๋ยวคุณลูกค้าจะช้า
นี่นะน้ำตาลเคี่ยวสูตรพิเศษนะ
สูตรได้แล้วค่ะ
อันนี้ไม่รับใช่ไหมคะ
อันนี้น้ำมะนาว สดแท้ 100% นะ
กลิ่นเริ่มเลย
กลิ่นหอม คนคั้นมะนาวนี่ไม่ร้องไห้นะแต่ละวัน
พี่คะอีกนะประมาณนั้นไหมคะหนูจะได้ไปเดินเล่นค่ะ
ถ้าเสร็จแล้วเดี๋ยวโทรบอก
เดี๋ยวเสร็จเดี๋ยวโทรตามโอเคค่ะ
มีเบอร์ผอมใช่ไหม
ใช่
โอเคครับ
5 ไข่
เบอร์ที่เท่าไหร่ครับ
เปรี้ยวๆหวานๆเค็มน้อย
ยำไข่ปลาหมึก
อันนี้ไม่ปลาร้านะ
อย่างยำไข่เดียวปลาร้าไหมครับ อันนี้ไม่ปลาร้านะครับพี่ โอเคครับ ได้คิวหรือยังครับ ขอบคุณครับ
คิวที่39
39
อยู่นี่หอมมะนาวนะอยู่ใต้ลม
เบอร์นี้นะ ใช่ อันนี้ขอ เบอร์โทรครับ จ้ะ ครับผม
อันนี้ลูกค้าไม่เอาพริก
อันนี้ไม่เอาพริกก็จะล้างแบบกระมังให้ใหม่เลยนะ
ปลาร้าไหมครับ จ้า จ้า
48อยู่ไหมคะ
โอเคของพี่คิวที่70ครับผม ถ้าเสร็จแล้วเดี๋ยวโทรบอกครับขอเบอร์โทรครับ 083 265จ้ะ
น้ำยำกระเด็นนะ
มีเสียงอุ้ยแบบเบาๆ
265
เขียนเมนูได้เลยใช่ไหมคะ
ลงเบอร์โทรให้ด้วยนะตัวเอง
6145ของพี่คิวที่70ถ้าเสร็จแล้วเดี๋ยวโทรบอกครับผม
ถ้าแบบ
ตอนนี้รอเรียกรอคิวถึงคิวที่ 55ครับ
จะบอกว่าไงคะ เป็นน้ำคาราเมล
คาราเมล
ครับ ไข่แมงดาปูม้า
ตอนนี้ถึงคิวที่
55
อันนี้คือทอน
10 บาท อ๋อชู ขอปูม้าหน่อยจ้า มาสองมาเติมของไป
มาเติมของนะ
นี่รังนี้
มาสองยกออกเลยเดี๋ยวหนูจะ ไป
พี่คะถ้าเอาปลาร้าวงปลาร้า
ใช่ไฮไลท์ตรงปลาร้าเลยครับ
สัมภาษณ์คุณแม่ที่เผื่อเขาจะได้เห็นตัวเอง
ได้แล้วค่ะ
คนนี้ชอบนั่งดูตัวเองอยู่คนเบื้องหลัง โอเคค่ะ
แต่ก็ไปดูตัวเองในคลิปนะครับ
ก็ไปดูตัวเองในคลิป
หรือไม่ก็บอกเบอร์
ที่เปิดนั่งดูแต่ลูก
เสื้อลายๆนะคุณแม่น้องฝนนะ มาให้กำลังใจน้องฝนนะ นี่นะยำปูม้านะ ปูม้าบวกไข่แมงดานะ
ขอบคุณครับเดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวโทรบอกครับ
บ้านไหนลูก
ของพี่เบอร์โทร
คลิปโดนใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องหนุ่มเมืองชล Channel ด้วยครับ เดี๋ยวนี้ขอลาไปก่อนครับน้องฝนวันนี้ขอบคุณมากครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ